ปกิณณกธรรม ตอนที่ 63 สนทนาธรรม ระหว่างเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดีย ตุลาคม พุทธศักราช 2544
เพราะฉะนั้นมีเรื่องเดียวหน้าที่เดียวค่ะคือฟังสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เนี่ยกำลังฟังเรื่องเห็นเรื่องได้ยินเรื่องนามธรรมเรื่องรูปธรรมเพื่อที่สติปัฏฐานจะได้ระลึกได้ ถ้าเราไม่ฟังก็ไม่มีทาง เหมือนการเตือนค่ะขณะที่ฟังครั้งหนึ่งก็เท่ากับเตือนให้เรารู้ครั้งหนึ่งว่าเรามีปัญญารู้สภาพเห็นในแค่ไหนหรือยังไม่มีเลย ถ้ายังไม่มีเราก็รู้ว่าเราจำชื่อจำเรื่องแล้วก็เข้าใจเรื่องราว
ที่เรามีความคิดเห็นว่าจิตเป็นกุศลเป็นอกุศล สำคัญว่าจิตเป็นกุศลหรือว่าเป็นอกุศลนะครับ
ขณะนั้นเราก็คือจำเรื่อง ใช่ไหมคะ เราจำเรื่องจิตเป็นกุศลเราจำเรื่องจิตเป็นอกุศลเรายังไม่ได้รู้จักตัวจิตเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างความรู้ทั้งหมดเนี่ยต้องตั้งต้นที่พื้นฐาน เราฟังมาว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ แต่ยังไม่เป็นทุกอย่างเป็นธรรมะสำหรับเราแต่เรารู้ว่าในที่สุดนะคะต้องรู้ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ เราฟังเรื่องจิตเรารู้ว่าจิตเป็นสภาพรู้แต่ลักษณะของสภาพรู้หรือธาตุรู้ก็ยังไม่ปรากฏกับปัญญาเพราะว่าปัญญายังไม่เกิดพอที่จะรู้ลักษณะของจิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังไม่รู้ลักษณะของจิตแล้วเราบอกว่าจิตเป็นกุศลจิตเป็นอกุศลก็คือขณะนั้นเป็นความคิดนึกเรื่องกุศลจิตและอกุศลจิตจนกว่าเราจะรู้ลักษณะของจิตมีปัญญาที่สามารถจะประจักษ์ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมนะคะ ความที่เป็นความรู้ระดับคิดเท่านั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยไม่ปรากฏ ยังไงยังไงก็เป็นความรู้ขั้นคิดตลอด ใช่ไหมคะเรื่องกุศลจิตเรื่องอกุศลจิต ทั้งๆที่ขณะนี้เป็นกุศลจิต ที่กำลังฟังมีศรัทธามีสตินะคะและกำลังเข้าใจเนี่ยก็เป็นปัญญาแต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เราก็พูดเรื่องจิตที่เป็นกุศลแต่ตัวกุศลจิตจริงๆเนี่ยยังไม่ปรากฏยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะต้องรู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมที่แยกขาดจากกัน ถ้ามิฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด แต่เวลาที่สภาพนั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยความรู้ของเราเนี่ย เป็นความคิดนึกเพิ่มจากการที่เราไม่เคยฟัง คือก่อนฟังเนี่ยเราก็มีอ่อนหรือแข็งใช่ไหมคะทุกอย่างเห็นได้ยินพวกนี้เราก็มีโดยที่ไม่เคยฟังมาก่อน แต่ว่าหลังจากเคยฟังแล้วเนี่ยใจของเราเนี่ยก็มาคิดเรื่องของสภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนั้น แต่ก็ยังคงเป็นความคิด เพราะว่าถ้าเป็นปัญญาจริงๆเนี่ยนะคะต้องสามารถศึกษาลักษณะที่มีเป็นปกตินะคะ ว่าลักษณะนั้นๆเนี่ยเป็นลักษณะของรูปธรรมหรือว่าเป็นลักษณะของนามธรรม เพราะเหตุว่าจริงๆแล้วเราทราบว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากนามธรรมกับรูปธรรม ยังไงยังไงเราก็ตอบได้ แต่จริงๆเนี่ยเวลาเนี้ยเรามีความเข้าใจอย่างนั้นหรือเปล่าว่าไม่มีเรามีแต่นามธรรมและรูปธรรมโดยไม่ใช่ขั้นคิดนะคะแต่เป็นขั้นที่สติไม่ว่าจะรึกขณะใดก็คือลักษณะของนามธรรมมีความเข้าใจในลักษณะนั้น เวลาที่สติระลึกเมื่อไหร่ก็มีความเข้าใจในลักษณะของรูปธรรม เพราะฉะนั้นเราจึงเข้าใจความหมายของสติปัฏฐานหรือสัมปชัญญะ ว่าแค่ไหนระดับไหนที่จะทำให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะโดยถูกต้อง เพราะมิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นความคิด ซึ่งคิดและก็มีลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งไม่เปลี่ยนเหมือนเดี๋ยวนี้เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดถึงลักษณะนั้นน่ะ ไม่ใช่สติปัฏฐานหรือเป็นสติปัฏฐานอันนี้เป็นขั้นต้นที่ต้องทราบ ไม่อย่างนั้นสติปัฏฐานก็เจริญไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญญาจริงๆเนี่ยสามารถที่จะรู้ทั่ว ข้อสำคัญที่สุดคือที่จะละความเป็นเราเนี่ยปัญญาต้องรู้ทั่วอย่างในขณะนี้ทั้งหมดนี่ค่ะ ถ้าเป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานมากนะคะถึงระดับสมบูรณ์เป็นวิปัสสนาญาณเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อสติปัฏฐานเกิดเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาสามารถที่จะเข้าใจลักษณะของนามธรรม หรือว่าลักษณะของรูปธรรม ไม่ว่าขณะนั้นจะเป็นคิดหรือจะเป็นโกรธหรือว่าจะเป็นมานะหรือจะเป็นริษยาหรือจะเป็นเมตตาหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างที่ละเอียดทั้งหมดนะคะจะปรากฏกับสติที่ระลึก เพราะเหตุว่าสติเนี่ยเขาจะไม่มีการที่จะให้เรารู้ล่วงหน้าเลยว่าเขาจะระลึกอะไร หรือว่าคนที่เคยเจริญสติมีปัญญามากแล้วนะสติจะเกิดหรือไม่เกิดเขาก็รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชาได้ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยจะเป็นสภาพที่ค่อยๆคลายค่อยๆละความไม่รู้จากสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะรู้ขึ้น จนกว่าจะถึงระดับที่สามารถจะเข้าใจว่าสติปัฏฐานเป็นปกติไม่ว่าขณะไหนแล้วก็ไม่ใช่เป็นการหวังรอหรือต้องการให้สติเกิดมากๆเพราะว่าหนทางละเนี่ยจะต้องละจริงๆและละไปโดยตลอด ถ้ายังไม่ละเมื่อไหร่ต้องการเมื่อไหร่นั่นก็คือกั้นทันที นี่คือความละเอียดของสติปัฏฐานค่ะว่าถ้าเป็นสติปัฏฐานจริงๆเนี่ยนะคะต้องเป็นหนทางละ ความไม่รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ถ้ามีใครที่อยากมีสติมากๆเนี่ยถูกหรือผิดคะ เพราะความอยากเนี่ยค่ะเป็นเครื่องส่องถึงความเป็นตัวตนว่ามากมายสักแค่ไหน
พูดความจริงตัวตน ที่อยู่แต่คิดว่ายังไม่รู้ คิดของตัวตนแค่ไหน และคิดว่าจะมีประโยชน์ถ้าเราเข้าใจดีขึ้นเรื่อง มีตัวตนแค่ไหน
เพราะจริงๆแล้วนะคะถ้าเราจะจำคำพูดบางประโยคหรือเราอาจจะคิดขึ้นมาเองก็ได้เพราะว่าเราสะสมมานะคะ ถึงอยากก็ไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะถึงได้ด้วยความอยาก บางคนก็กลัวกิเลสเหลือหลายนะคะพอศึกษาธรรมะแล้วทำไมถึงได้เกิดกลัวขนาดนั้น ก็มีอยู่ขนาดไหนตามปกติและยังลึกลงไปอีกนะคะที่ละเอียดมากที่พร้อมที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสขณะไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าเมื่อมีความเข้าใจหรือสามารถ หรือว่ามีโอกาสที่จะเข้าใจธรรมะก็พอแล้วเข้าใจแค่ไหนก็แค่นั้น เราจะไปขวนขวายอยากจะได้สิ่งที่เราไม่ถึงได้ยังไงจะไปหยิบพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ใช่ไหมเราอยู่ตรงนี้เราสามารถจะเข้าใจวันนี้พรุ่งนี้เราก็สามารถที่จะเข้าใจอีกเมื่อเราฟังอีกและเราก็ไม่ขาดการฟัง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่เห็นจะต้องไปกวนความอยากให้ขึ้นมาว่าอยากจะให้มีสติมากๆหรืออะไร
ถ้าเกิดรู้ตัวนะครับว่าถ้าไม่ระวังเนี่ยจะร่วงศีลเป็นประจำ ก็เลยพยายามที่จะระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะบังคับตัวเองเพราะว่าการสะสมกิเลสมามีกำลังมากที่จะทำให้ล่วงศีลด้วยนะครับ อันนี้จะ คิดว่ามันก็น่าจะมี ธรรมะที่จะทำให้กิเลสส่วนนี้มันเบาบางลงด้วย
ธรรมะในพระไตรปิฎกเต็มเลยค่ะจะเอาระดับไหนได้หมดเลยระดับทานระดับศีลระดับความสงบของจิตนะคะแต่ทุกคนก็รู้ว่าถ้าไม่มีปัญญาที่จะดับความเป็นเราศีลก็สมบูรณ์ไม่ได้วันหนึ่งวันใดในสังสารวัฏก็จะต้องล่วงศีล โดยชีวิตของพระโพธิสัตว์เราก็เห็นใช่ไหมคะแล้วก็ทรงแสดงไว้ด้วยว่าผู้ที่จะสมบูรณ์ด้วยศีลห้าเนี่ยต้องเป็นพระอริยบุคคล ถ้าเรามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยค่ะจะเป็นอุปนิสัย ที่จะมีการสะสมที่จะมีกำลัง เพราะเหตุว่าถ้ามีความเห็นถูกกายถูกวาจาถูก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นสภาพธรรมะที่บังคับบัญชาไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นเนี่ย ธรรมะ ปกติของผู้ที่สะสมมาเนี่ยจะไม่ล่วงศีล พวกเราเนี่ยล่วงศีลอะไรกันบ้างหรือเปล่าคะถ้าศึกษาธรรมะจริงๆแล้วเนี่ย ก็พยายามลดน้อยลง อย่างคนที่เขาฆ่าสัตว์ฆ่ามดฆ่าปลวกเนี่ยเขาก็ลดน้อยลง ถ้าจำเป็นจริงๆบางคนก็อาจจะยับยั้งไม่ได้ในขณะนั้นต้องในขณะนั้น ทั้งๆที่ก่อนนั้นเขาอาจจะตั้งใจว่าจะไม่ฆ่า แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยไม่มีใครรับรองได้ถ้าไม่ใช่พระโสดาบัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจจุดนี้จริงๆนะคะแล้วเราสะสมปัญญาไปเรื่อยๆปัญญาเขาจะทำหน้าที่ของเขาเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้ามีตัวเราที่อยากจะใช้วิธีอื่น อันนั้นนะคะความรู้เรื่องสัจจญาณของเราเนี่ยไม่มั่นคง เพราะเหตุว่าขณะนี้เราไม่ได้ล่วงศีลอะไรเราก็ศึกษาธรรมะฟังธรรมะให้เข้าใจขึ้นให้เข้าใจจริงๆว่าสัจจญาณเนี่ยคือไม่ทำอย่างอื่น นอกจากระลึกลักษณะของสภาพธรรมะ แต่ถ้าคนที่ไม่มั่นคงนะคะพออกุศลเกิดเนี่ย ความเป็นตัวตนเนี่ยจะ ไม่ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะคิดว่าจะใช้วิธีนั้นจะใช้วิธีนี้ แต่จะใช้วิธีไหนก็ตามไม่เหมือนกับสติที่ระลึก ด้วยเหตุนี้จึงทรงแสดงเรื่องการอบรมสติปัฏฐานเป็นสังขารธรรมที่ประเสริฐกว่าสังขารธรรมอื่นทั้งหมด สังขารธรรมหมายความถึงสภาพธรรมะที่เกิดดับ สภาพธรรมะอื่นที่เกิดดับนะคะไม่ใช่หนทางที่จะทำให้ปัญญาเจริญที่จะดับกิเลส แต่มรรคสติปัฏฐานเนี่ยเป็นสังขารธรรมที่ประเสริฐเพราะเมื่ออบรมไปแล้วก็จะทำให้สามารถที่จะดับกิเลสได้ ถ้าเรามีความมั่นคงอย่างนี้แล้วก็มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏนะคะแทนที่เราจะไปหมกมุ่นเรื่องอื่นที่จะล่วงศีลหรือว่าที่กิเลสระดับนั้นจะเกิดความที่เราไตร่ตรองธรรมะอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มความมั่นคง ในเรื่องของการที่จะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะ ก็เป็นทางที่จะทำให้สติปัฏฐานเกิดได้ เพราะว่าเวลานี้จริงๆนะฮะทุกคนยอมรับว่ามีนามธรรมมีรูปธรรมตลอดเวลาแต่สติปัฏฐานไม่เกิด นี่พอสติปัฏฐานไม่เกิดเนี่ยเขาเริ่มจะทำอย่างอื่น ย้ายเคลื่อนจากการระลึกลักษณะของสภาพธรรมะ แล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าขณะนี้เป็นนามธรรมและรูปธรรมเพราะว่ารู้ยากสติปัฏฐานเกิดยาก แต่ถ้ามีความมั่นคงจริงๆนะคะ ไม่ไปคิดเรื่องจะไปทำอย่างอื่นขณะนั้นก็ยังเป็นปัจจัยที่จะทำให้มีการระลึกได้ ต้องสะสมปัจจัยที่จะทำให้สติปัฏฐานเกิด มีข้อความที่แสดงไว้นะคะว่าเรามีกามราคานุสัยแน่นอนความติดข้องในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเนี่ยจะมากสักแค่ไหนเนี่ยลองคิดดูนะ มีแต่ยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้ปรากฏ แต่เวลาที่เกิดชอบอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยค่ะ สิ่งที่มีอยู่แล้วยังเพิ่มกำลังเข้าไปอีกทุกครั้งที่เกิดโลภะ สับปะรดหรือว่า ขนมปังสีต่างๆอะไรพวกนี้ก็แสดงเห็นเราไม่รู้เลยถึงโทษของอันนี้แต่เราไปคิดถึงโทษใหญ่ข้างหน้านะแต่ถ้าเราเห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยของโลภะนี่ค่ะเราก็เป็นคนที่ค่อยๆมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ง่ายขึ้นอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะมีกำลังแค่ไหนแต่เวลาที่เราไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นนะคะโลภะมีกำลังก็รู้ว่านี่กำลังของโลภะ เพราะเหตุว่าแม้แต่ธรรมะเนี่ยนะคะ จิตเป็นสภาพที่รู้อารมณ์ ต้องมีอารมณ์นี่แน่นอนที่สุดจิตที่ไม่มีอารมณ์ไม่ได้ แต่ก็มีอารมนาธิปติ อารมณ์ที่เป็นใหญ่เป็นที่ต้องการ เพราะเหตุว่าเมื่อกี้นี้เราก็เดินวนหลายรอบที่โต๊ะอาหารใช่ไหมคะ อันไหนที่เราหยิบมาคืออารมนาธิปติเราไม่ทิ้งอันนั้นค่ะเราต้องการอันนั้น เพราะฉะนั้นจากอารมณ์ธรรมดาก็เพิ่มเป็นอารมนาธิปติปัจจัยหมายความถึงสิ่งที่โลภะยินดีต้องการอะไรที่เราไม่ทิ้งนะฮะไม่ใช่แต่เฉพาะสำหรับโลภะอย่างเดียวแม้แต่กุศลก็มีค่ะ แต่ที่นี้เราจะยกตัวอย่างหรือพูดเพียงบางอย่างนะฮะ แล้วถ้าเราชอบสิ่งนั้นบ่อยๆใช่ไหมคะอารมนาธิปติของเราเนี่ยคือไส้กรอกสมมุติว่านะ ไส้กรอกเป็นอารมนาธิปติปัจจัย เสพคุ้นก็เป็นอารมณูปนิสยปัจจัย ที่ทำให้ไม่ว่าเราจะเกิดเป็นใครเมื่อไหร่ชาติไหนนะคะสิ่งที่เราคุ้นเคยติดเป็นนิสัยว่าเรามีความชอบมีความพอใจในอารมณ์อย่างนั้น เช่นบางคนชอบสีแดง แค่ปากกาเนี่ยก็ต้องเลือกสี บางคนก็ชอบสีฟ้าแล้วก็เสื้ออีกแล้วเรียงลายอีก เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าความที่เรามีชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะเราจะเป็นผู้ที่ละเอียดขึ้นแล้วก็เห็นกำลังของโลภะหรือความไม่รู้ของเราอะมากมายที่ทำให้เรามีอุปนิสัยต่างๆกัน นี่ก็แสดงเห็นว่ามันก็ยังจะเกี่ยวข้องไปถึงอนันตรูปนิสยปัจจัยอีก เพราะเหตุว่าจิตเนี่ยค่ะเกิดดับสืบต่อเป็นของธรรมดาใช่ไหมคะเพราะอนันตระปัจจัย จิตขณะหนึ่งเกิดและดับไปก็เป็นอนันตระปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด ทุกอย่างที่มีสะสมสืบต่อไปถึงจิตขณะต่อไป มีกำลังที่จะเกิดเมื่อไหร่เราก็จะรู้ว่านั่นคืออนันตรูปนิสยปัจจัย เพราะเหตุว่าเวลาที่เราเห็นก็เป็นธรรมดาอนันตระปัจจัยอะไรๆไปใช่ไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ที่เราสะสมมามีกำลังที่จะเกิดขึ้นขณะนั้นก็ยิ่งแสดงเห็นความเป็นสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะคือนอกจากเป็นอนันตระปัจจัยก็ยังเป็นอนันตรูปนิสยปัจจัยด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะพิจารณาเข้าใจสภาพธรรมะลึกแล้วก็ละเอียดขึ้นนะคะแต่ละคำที่เราศึกษามาเนี่ยค่ะอย่าทิ้ง เป็นความหมายหรือความเข้าใจเบื้องต้นซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจเวลาที่เราศึกษาละเอียดขึ้นก็จะทำให้เรามีความชัดเจนในความหมายนั้นขึ้น ว่าความหมายเดิมเนี่ยเราทิ้งไม่ได้เราจะต้องเอามาประกอบหรือขยายให้มีความชัดเจนในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นพื้นฐานไม่ต้องตามลำดับจริงๆคือเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ส่วนอื่นเพิ่มเติมประกอบให้เข้าใจขึ้น อย่างคำว่าอารมณ์หรืออารมณะเนี่ยจิตต้องมีอารมณ์แต่อารมนาธิปติเนี่ยไม่ใช่ต่างหากจากชีวิตประจำวัน และไม่ใช่ว่าเกินความเข้าใจด้วยสิ่งไหนที่เราไม่ทอดทิ้ง เราต้องการสิ่งนั้นขวนขวายที่จะได้มาก็คืออารมนาธิปติปัจจัย และก็จะทำให้เสร็จเป็นอุปนิสัยด้วยที่เรามีความต้องการในสิ่งนั้น โดยที่แต่ละคนเนี่ย รู้จักตัวเองตามความเป็นจริงว่าไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะก็มีสภาพธรรมะในชีวิตประจำวันที่บ่งให้เราเข้าใจสิ่งที่เราศึกษา แต่ว่าการที่เราจะประจักษ์แจ้งจริงๆเนี่ยไม่ใช่ระดับฟังนะคะ ระดับนี้เป็นแต่เพียงส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดระลึก ว่าลักษณะของสภาพธรรมะขณะนี้กำลังปรากฏ และเราจะต้องเข้าใจลักษณะนั้นในสภาพที่เป็นธรรมะ เป็นธรรมะแต่ละอย่าง ไม่ใช่เป็นชื่อ เพราะว่าตอนที่ตรัสรู้นี่ค่ะไม่มีชื่อเลยแต่พระปัญญาที่สะสมมาเนี่ยไม่ใช่ระดับของแค่พระโสดาบันหรือพระสกทาคามีพระอนาคามีหรือพระอรหันตสาวกหรือพระอรหันต์ที่เป็นอัครสาวกนะคะแต่อรหันตสัมมาสัมพุทโธ ด้วยชื่อนี้ค่ะสำคัญมาก ในขณะที่ เราสามารถที่จะรู้เพียงบางส่วนแต่พระองค์ในขณะที่ไม่มีคำเลยนะแต่เวลาที่สภาพธรรมะปรากฏเนี่ยแทงตลอดประจักษ์ถึงความเป็นปัจจัยต่างๆของสภาพธรรมะ ด้วยเหตุนี้เวลาที่ทรงแสดงธรรมเนี่ยจึงแสดงจากการตรัสรู้การประจักษ์แจ้งเป็นปัจจัยต่างๆเป็นอะไรๆต่างๆเพราะการที่ทรงประจักษ์โดยที่ไม่มีคำเลย เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะสภาพธรรมะมี จิตเนี่ยมีแน่นอนเจตสิกแน่นอนรูปแน่นอน เราจะรู้จักลักษณะของจิตด้วยสติปัฏฐานเท่านั้น เพราะว่าจิตเป็นธาตุเป็นธรรมะมีลักษณะเฉพาะ จิตเนี่ยค่ะเป็นสภาพรู้และคิดถึงสภาพรู้นะคะว่าขณะที่กำลังเป็นสภาพรู้ปรากฏให้รู้ความเป็นสภาพรู้เนี่ยขณะนั้นจะมีแสงสว่างไหม จะมีสีไหม จะมีกลิ่นไหมจะมีรสไหม จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น โลกนี้ค่ะเอาออกหมดเลยไม่เหลือ แต่ก็ยังมีธาตุรู้หรือสภาพรู้ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพรู้หรือธาตุรู้ จนกว่าจะประจักษ์แจ้งเมื่อไหร่ก็คือไม่มีความสงสัยในลักษณะของสภาพรู้หรือธาตุรู้นะคะ แต่ปัญญาขณะนั้นก็ยังไม่พอค่ะยังอ่อนเพราะว่า เป็นชั่วขณะที่ไม่มีการจะนับว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงนะคะตามประเภทของสภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้น เพราะฉะนั้นคนนั้นก็รู้ว่ายังจะต้องศึกษาให้มีความแจ่มแจ้งในลักษณะของสภาพรู้อื่นๆด้วยจนกว่าจะละคลาย การยึดถือสภาพที่เป็นนามธรรมหรือรูปธรรมเรื่อยๆยิ่งขึ้น เพราะเหตุว่าปัญญาเนี่ยค่ะมีหน้าที่ละความไม่รู้มีหน้าที่ละความติดข้อง และก็จะต้องเป็นไปตามลำดับด้วย ถ้าเรามีการเพียงฟังเรื่องของนามธรรมและรูปธรรมโดยสติปัฏฐานไม่เกิดและเราคิดว่าขณะนั้นน่ะใช่เป็นสติปัฏฐานเราไม่มีทางที่จะประจักษ์ลักษณะของสภาพที่เป็นธาตุ ที่เป็นตัวสภาวะธรรมแท้ๆ นี่เป็นการฟังที่เราต้องละเอียดนะคะในเรื่องของสัจจญาณเพื่อกิจญาณคือสติปัฏฐานเกิดเพื่อกตญาณ และต้องไม่ลืมว่าทั้งสี่อริยสัจจะลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นแม้แต่สติปัฏฐานหรือว่ามรรคมีองค์8องค์5พวกนี้ก็ต้องลึกซึ้งด้วย ต้องเป็นไปกับการละ
กราบท่านอาจารย์นะที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าไส้กรอกนี่เป็น อารัมมณาธิปติปัจจัยเนี่ยนะฮะ
คนที่หยิบไส้กรอกมา
ครับแล้วก็เป็นอารัมมณูปนิสยปัจจัยแล้วก็เป็น
ค่ะ ต่อไปจะมีความชอบในรสนี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปไส้กรอกหรือว่าเป็นรูป
อนันตรูป นิสยปัจจัยเนี่ย ครับ
อื่นก็ตาม
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยที่เราเอาการศึกษาเนี่ยเรื่องราวของธรรมะเพื่อมาเข้ากับ สภาพธรรมะในชีวิตประจำวันเนี่ย เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะที่ละเอียดนี่นะครับก็ต้องมีประโยชน์สำหรับการพิจารณาธรรมมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะคือธรรมะเนี่ยเป็นสภาพที่ละเอียดนะถ้าใครประมาทว่าธรรมะไม่ละเอียดคนนั้นผิด มีทางที่จะ คลาดเคลื่อนไปเรื่อยๆเข้าใจผิดต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีความเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นแก่นที่เป็นพื้นอย่างมั่นคงไม่ไขว้เขว เวลาที่เราศึกษาพระไตรปิฎกและอรรถกถาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าต้องสอดคล้องกันทั้งหมดและก็เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้พื้นฐานที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยกระจ่างชัดเจนขึ้นแต่ว่าไม่ใช่มันลบล้างคำเดิมที่เราเข้าใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างการเข้าใจเรื่องจิตเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ต่างกับเจตสิก เราจะรู้ได้เลยค่ะว่าถ้าลักษณะของจิตไม่ปรากฏเนี่ย เราเพียงแต่พูดเรื่องชื่อกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแยกลักษณะของจิตกับเจตสิกได้ เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะถ้าเวทนาปรากฏนะคะ และเวลาที่จิตประกอบด้วยเวทนาอะไร เราจะรู้ลักษณะของจิต ที่มีเวทนานั้นปรากฏหรือว่าเราจะรู้ลักษณะของเวทนาเจตสิกซึ่งเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพราะเหตุว่าสภาพของจิตกับเจตสิกเนี่ยต่างกันแน่นอน จิตไม่จำจิตไม่รู้สึก แล้วก็จิตได้เป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ เพราะฉะนั้นแม้แต่ที่ว่าจิตก็เป็นนามธรรมเจตสิกก็เป็นนามธรรมเนี่ย จะรู้จริงๆเมื่อไหร่เมื่อประจักษ์สภาพของ ธรรมะที่เป็นจิตและสภาพธรรมะที่เป็นเจตสิกที่แยกขาดจากกัน เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆค่ะ และก็ เวลาที่สติระลึกเนี่ยนะคะจะมีการศึกษาลักษณะนั้น เราไม่ต้องมาแยกโดยชื่อใช่ไหมคะถ้าความทุกข์หรือสภาพที่เป็นทุกข์ทางกายเกิด ขณะนั้นนะคะไม่ต้องแยกเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ลักษณะของจิตปรากฏไหมในขณะนั้น ลักษณะของจิตไม่ปรากฏลักษณะของเวทนาปรากฏก็ศึกษาเวทนานั้น แต่ว่าความสงสัยนะคะด้วยความยังไม่กระจ่างชัดเนี่ย ถ้าสภาพธรรมะไม่ได้ปรากฏโดยความเป็นธาตุแต่ละอย่าง ความสงสัยของเราก็ย่อมเกิดขึ้นได้ แต่ว่าจะหายไปหรือค่อยๆลดลงต่อเมื่อมีการเข้าใจลักษณะที่เป็นสภาพธรรมะนั้นจริงๆ เพิ่มขึ้น อย่างโลภะเนี่ยค่ะ ย้ายจากเวทนามาเป็นโลภะ เวลาที่เราบอกว่า ขณะนี้เรากำลังชอบ สติปัฏฐานเนี่ยระลึกลักษณะที่ชอบหรือว่าระลึกลักษณะของจิต ที่ประกอบด้วยโลภะเจตสิก เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งซึ่ง ใครสามารถที่จะรู้จนกว่าจะรู้ว่าเป็นนามธรรมก่อน เมื่อนามธรรมกับรูปธรรมแยกขาดจากกัน ทั้งๆที่สภาพธรรมะเนี่ยก็ต่างกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าความที่เราไม่รู้ชัดในลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมเราจะกล่าวได้ไหมคะว่าขณะนั้นกำลังมีโลภะ เป็นอารมณ์หรือว่ากำลังมีจิตที่มีโลภะเป็นอารมณ์ เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้เป็นนามธรรม แต่ถ้ามีความรู้ลักษณะของนามธรรมจริงๆแล้วนะคะ นามธรรมแต่ละชนิดที่เกิดขึ้นเราก็รู้ว่าเป็นนามธรรมเท่านั้นแล้วก็มีลักษณะต่างกันด้วย นามธรรมที่เป็นโลภะกับนามธรรมที่เป็นจิตนี่ก็ต่างกัน
ท่านอาจารย์ครับอย่างนามธรรมเนี่ยก็จิตเจตสิกนี่ที่เรารู้สึกว่ามันละเอียดมากแต่ว่ารูปธรรมเนี่ยอย่างเช่นสภาพรูปทางตาเนี่ย กับสี แล้วก็กลิ่นรสเนี่ยสิ่งที่ปรากฏทางทวารทั้งห้ารู้สึกมันจะเห็นความแตกต่างกันมากกว่านามธรรมนะครับ